ปฏิเสธไม่ได้ถึงความยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าโดยเฉพาะฤดูกาลล่าสุดที่กวาดแชมป์ภายในประเทศครบทั้ง 3 รายการ แต่ก็เป็นเรื่องปกติในวงการลูกหนังที่เมื่อมีทีมหนึ่งประสบความสำเร็จขึ้นมามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผู้คนจะพากันนำไปเปรียบเทียบกับหลายทีมที่เคยบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเขากันมาในสมัยอดีตซึ่งถ้าหากว่าจะระบุเจาะจงไปเฉพาะยุคที่ลีกสูงสุดของอังกฤษใช้ชื่อว่าพรีเมียร์ ลีกมันก็พอมีแค่ 2-3 ทีมที่พอจะเทียบเคียงได้เรากำลังพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดคว้า3แชมป์สุดยิ่งใหญ่ในยุคสมัยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและอาร์เซนอลชุดคว้าแชมป์ไร้พ่ายโดยฝีมือการคุมทีมของอาร์แซน เวนเกอร์หรือหากจะนับรวมเชลซีที่ยากจะหาทีมใดในประเทศมาต่อก่อนในช่วงที่มีโชเซ่ มูรินโญ่เป็นผู้จัดการทีมรวมเข้าไปด้วยก็ได้คำถามที่น่าสนใจก็คือในบรรดาทีมเหล่านี้สามารถเทียบเคียงกับแมนซิตี้ชุดปัจจุบันได้หรือไม่เรื่องนี้ตำนานศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษอย่างเชียเรอร์มีคำตอบในใจแล้วเขากล่าวว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้แมนซิตี้คือทีมที่สุดยอดในพรีเมียร์ลีกเท่าที่ผมเคยเห็นมาสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจที่สุดก็คือความกระหายพวกเขาต้องการประตูที่มากขึ้นต้องการถ้วยแชมป์ที่มากขึ้นนี่แหละที่ทำให้พวกเขาแตกต่างออกไปจากทีมอังกฤษชุดที่ยอดเยี่ยมหลายทีมในยุคสมัยใหม่ผมเคยเผชิญหน้ากับแมนยูไนเต็ดชุดคว้า3แชมป์และอาร์เซนอลชุดไร้พ่ายดังนั้นผมจึงรู้ดีว่าพวกเขายอดเยี่ยมแค่ไหนแต่ซิตี้ชุดนี้ได้ทำในสิ่งใหม่เป็นสิ่งที่เราต่างก็ไม่เคยเห็นกันมาก่อนโดยทั่วไปแล้วเมื่อทีมชุดหนึ่งประสบความสำเร็จมากพวกเขาก็จะเกิดความอิ่มตัวเริ่มไม่ค่อยกระหายที่จะทำมันให้ได้กันอีกสักครั้งนี่อาจจะเป็นสิ่งที่แฟนบอลเรือใบสีฟ้ารู้สึกกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผ่านฤดูกาลก่อนหน้าที่คว้าแชมป์ลีกแบบเก็บคะแนนได้100แต้มทิ้งห่างอันดับ2อย่างแมนยูไนเต็ดชนิดไม่เห็นฝุ่นแต่สิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นในฤดูกาลต่อมามันยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิมโดยนอกเหนือจากป้องกันแชมป์ลีกรวมไปถึงลีกคัพแล้วเด็กๆของเป๊ปก็ยังบวกแชมป์ FA คัพเพิ่มเข้าไปอีกแถมมาจากการเอาชนะคู่แข่งในนัดชิงชนะเลิศอย่างวัตฟอร์ดแบบใช้ไหลสุดๆด้วยสกอร์มโหฬารถึง6-0 ความยอดเยี่ยมของแมนซิตี้คือสิ่งที่ต้องยอมรับแต่หากว่าจะนำไปเปรียบเทียบกับทีมปีศาจแดงยุคคว้า3แชมป์ก็ยังเชื่อว่าพวกเขายังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปอีกสักระยะเพราะว่าในตอนนั้นลูกทีมของเซอร์อเล็กก็ยังสามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ต่อเนื่องอีก2ฤดูกาลก่อนที่จะค่อยๆแผ่วลงไปขณะที่อาร์เซนอลที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2003-2004 แบบไม่แพ้ใครตลอดฤดูกาลและยังคงเป็นทีมเดียวที่ทำสถิตินี้ได้มาจนถึงทุกวันนี้พวกเขาไร้เทียมทานในตอนนั้นก็จริงแต่ก็ไม่สามารถยืนระยะได้และเพียงแค่ปีต่อมาก็เสียแชมป์ให้กับเชลซี ซึ่งเริ่มครองความยิ่งใหญ่หลังจากได้มูรินโญ่เข้ามานั่งเก้าอี้กุนซือ ทีมสิงโตน้ำเงินความฟอร์มแรงขึ้นมาก็จริง แต่พวกเขาก็แรงเป็นพักๆ นั่นอาจเป็นเพราะความด่วนใจร้อนของประธานสโมสร ที่พอทีมทำผลงานแย่พักเดียวก็สั่งปลดกุนซือ ทำให้ขาดความต่อเนื่อง ถึงกระนั้นทีมก็ยังไปถึงฝั่งฝัน ด้วยการสอยถ้วยแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองจนได้ บางทีแล้วเราอาจต้องวัดกันที่ความสำเร็จในถ้วยใหญ่สุดของยุโรป เพราะว่ามันคือสิ่งเดียวที่แมนซิตี้ยังไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัส เช่นเดียวกับอาร์เซนอลที่เคยทำได้ดีที่สุดเพียงแค่เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศเท่านั้น และเมื่อถึงวันที่เป๊ปพาลูกทีมชูถ้วยแชมเปี้ยนลีกขึ้นเหนือศีรษะ ตอนนั้นค่อยพูดได้เต็มปากหน่อยว่าแมนซิตี้ชุดนี้คือสุดยอดแล้วในเกาะอังกฤษ นับตั้งแต่ที่พรีเมียร์ ลีกก่อตั้งขึ้นมา